รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วค่ะ เจอกันยามบ่าย 15:20 น.โดยประมาณค่ะ กับเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ จะเป็นเรื่องการเกษตร เรื่องการท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งนโยบายดีๆนะคะ จากทางภาครัฐที่จะทำให้เกษตรกรนั้นได้รับประโยชน์ก็จะได้ติดตามในรายการด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ช่วงแรกพาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ กรมชลประทานร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนดำเนินโครงการศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการชลประทานด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี IrriSAT มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำถือเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำที่จะช่วยให้ภาคเกษตรกรรมไทยมีความยั่งยืนมากขึ้น
ด้วยสถานการณ์ climate change นะครับ สิ่งที่เราเห็นชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่อนข้างมีผลกระทบในการบริหารจัดการน้ำค่อนข้างมากนะครับ ประกอบกับกรมชลประทานมีเป้าหมายชัดเจนเราที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการชลประทานให้มากขึ้น โดยการลดฝั่งดีมานในการใช้น้ำในพื้นที่การทำการเกษตร เราต้องการรู้เรื่องประสิทธิภาพน้ำนะครับในพื้นที่การเกษตรของเราด้วยปัจจัยของบุคลากรของกรมชลประทานค่อนข้างลดลงนะครับ สิ่งดังกล่าวจำเป็นจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการบริหารจัดการของกรมชลประทานให้มากขึ้น ระบบสารสนเทศนะครับที่เห็นว่าจะเป็นแนวทางหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดตามบรรลุเป้าหมายของกรมชลประทาน เราก็ได้ดูว่า IrriSAT ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของประเทศออสเตรเลียนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาของเราได้ เพียงแค่เรามาประยุกต์ใช้ให้กับประเทศไทยสอดคล้องกับพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่กรมชลประทานที่เราดูแลอยู่นะครับภายใต้แพลตฟอร์มเรียกว่า Thailand Irrigation Platform
IrriSAT เป็นระบบที่ใช้ข้อมูลจากดาวเทียม ร่วมกับแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อคำนวณความต้องการน้ำของพืชในแต่ละพื้นที่อย่างแม่นยำและเรียลไทม์ทำให้กรมชลประทานสามารถจัดสรรน้ำได้ตรงตามความต้องการของเกษตรกร ลดการใช้น้ำเกินความจำเป็น และเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูก รวมถึงเพิ่มผลิตภาพน้ำในภาคการเกษตรของไทย นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณน้ำและคาดการณ์ความต้องการน้ำในพื้นที่เพาะปลูกล่วงหน้าได้ถึง 7 วัน IrriSAT เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนในประเทศไทย
ต้องเรียนนะวันนี้ที่เราเข้ามาดูนะครับในพื้นที่2สหกรณ์ช่วยดูเรื่องของสหกรณ์ที่นำโปรแกรมนะครับของกรมตรวจบัญชีมาใช้นะครับในเรื่องของโปรแกรมทำโปรแกรมที่จะมาอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเรื่องของการลงบัญชีหรือเรื่องของการที่จะให้สมาชิกนะครับได้รับรู้ตัวตนหรือการทำบัญชีในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งตัวคณะกรรมการเองนะครับได้มีโปรแกรม Smart Monitor นะครับกับ Smart Manage นะครับในการที่จะติดตามเรื่องของการทำงานของสหกรณ์ในขณะเดียวกันเนี่ยในการลงพื้นที่นอกจากเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นทั้งสองสหกรณ์ด้วยว่าวันนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่กรมตรวจนะครับได้ออกแบบมาให้ได้นำเสนอมาให้ใช้เนี่ยยังมีความต้องการอีกบ้างให้เราปรับปรุงซึ่งก็ได้รับข้อคิดเห็นนะครับจากทั้งสองสหกรณ์เป็นอย่างดียิ่งก็ต้องถือว่าวันนี้ลงมาเนี่ยเราได้ทั้งเห็นภาพของการขับเคลื่อนได้รับทั้งเรื่องของ feedback หรือว่าข้อความเห็นกลับไปให้กรมตรวจในการที่จะพัฒนาให้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของกรมตรวจเนี่ยได้สามารถตอบสนองกับพี่น้องสหกรณ์ได้เต็มที่พวกเราชาวกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับก็นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านอาจารย์นฤมลไปขับเคลื่อนแล้วก็คิดว่านะครับถ้าเราผลักดันตรงนี้ไปได้มากนโยบายรัฐบาลเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีการขยับลดลงได้ครับการทำบัญชีได้นำไปใช้ในสหกรณ์แล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีมาตรฐานนะครับสามารถที่จะมีการควบคุมภายในนะครับลดเรื่องของการทุจริตในการตกแต่งบัญชีได้รวมทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลกับปปง.กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการที่จะกำกับเรื่องการฟอกเงินในกระบวนการสหกรณ์ด้วยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรารับนโยบายจากรัฐบาลรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับมาผลักดันให้กระบวนการสหกรณ์ในภาคของการเงินในส่วนที่กรมตรวจรับผิดชอบเนี่ยสามารถที่จะเป็นระบบที่น่าเชื่อถือแล้วก็ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับได้สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้อย่างสบายใจนะครับและมั่นใจกับการทำงานของพวกเราด้วยครับ
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดยังมีเรื่องราวน่าสนใจรออยู่ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดค่ะ
เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการประชุม4ภาคของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเป็นครั้งสุดท้ายเป็นภาคสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแนวทางเรื่องของการเร่งรัดการออกโฉนดเพื่อการเกษตรซึ่งเราก็มีข้อสั่งการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของการเร่งรัดพื้นที่โฉนดเพื่อการเกษตรให้ได้ตอนนี้ในแผนตามปีนี้ 10.5 ล้านไร่นะครับประมาณ 1,60,000 แปลงในขณะที่มีนโยบายเร่งด่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเร่งเรื่องโฉนดต้นไม้นะครับซึ่งเราจะทำงานร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยในเรื่องของการออกโฉนดต้นไม้โฉนดต้นยางแล้วก็จะมีการคิกออฟในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่สปก.ได้รับคืนมาดูแลก็ในงานวันนั้นก็จะจัดไว้อย่างยิ่งใหญ่ นอกนั้นก็จะมีนโยบายเรื่องของการจัดระบบโครงสร้างพื้นฐานในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาการใช้เงินกองทุนในการให้แหล่งทุนแก่พี่น้องเกษตรกรในการกู้เงินในกองทุนของเราแล้วก็ใช้เงินกองทุนในการพัฒนาพื้นที่นะครับแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาคุยกันเรื่องการพัฒนาเกษตรกรแล้วก็พัฒนาบุคลากรในองค์กรด้วยนะครับก็จะเป็นทุกภาคก็จะคุยนโยบายในเชิงนี้ภาคนี้จะเป็นพิเศษคือเพิ่มเรื่องของโฉนดต้นไม้เร่งรัดขึ้นมาซึ่งจะมีหนังสือแจ้งไปยังทุกจังหวัดในจังหวัดที่มีปฏิรูปที่ดินครับเชิญชวนนะครับว่าท่านที่ถือครองสปก. 4-01 อยู่ขอให้เร่งมายื่นคำขอเพื่อเปลี่ยนสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดให้ได้ภายในปีนี้นะครับให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นท่านที่ถือครองอยู่ก็ขอให้มาเร่งดำเนินการในขณะเดียวกันท่านที่ยังถือครองไม่ตรงชื่ออย่างเงี้ยก็สามารถแสดงตนเพื่อขอเช่าตามระเบียบใหม่ที่เราได้อนุญาตให้ดำเนินการได้ภายในสิ้นปีนี้คือถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นี้นะครับท่านก็มาแสดงตนแล้วก็มาทำเรื่องขอเช่าให้ถูกต้องตามชื่อของท่านเสียถ้าท่านถือผิดมือหรือไม่ถูกต้องตามชื่อที่มีอยู่ก็เรายังให้โอกาสนะครับขอให้เร่งมาดำเนินการให้แล้วเสร็จครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ในช่วงนี้เชื่อว่านะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คุณผู้ชมหลายท่านชื่นชอบค่ะ เพราะว่ามหาชนช็อตเด็ดเนี่ยมักจะมีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสำคัญสำคัญจากภาครัฐ การสร้างงานสร้างอาชีพ และโดยเฉพาะการสร้างเงินให้อยู่ในกระเป๋าเราเยอะๆนะคะ วันนี้ทีมงานจะมีเรื่องอะไรมาฝากบ้างนั้นติดตามได้มหาชนช็อตเด็ดค่ะ
ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานมังคุดแปลงใหญ่คิชฌกูฏครับในปี 2559 เนี่ยได้มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ขึ้นนะครับเราก็รวมตัวกันในกลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อจัดตั้งขึ้นมาเพื่อจะได้มีอำนาจในการต่อรองราคาสินค้าให้มากขึ้นครับในช่วงแรกๆเนี่ยเราเอาคนที่มีความคิดใกล้เคียงกันก่อนนะครับเข้ามาพูดคุยกันในร่วมการจัดการว่าเราจะมีการซื้อขายหรือทำยังไงกับมังคุดดีนะครับจากนั้นก็พอเริ่มพูดคุยแล้วเนี่ยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเราก็มีการเอาผลผลิตเนี่ยมารวมกันนะครับเพื่อประมูลมังคุดซึ่งการประมูลของเราเนี่ยก็เป็นการประมูลในที่แรกของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับสมาชิกของเราตอนนี้มี 73 รายนะครับทั้ง 73 รายของเราเนี่ย ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรและก็มีมาตรฐาน GAP นะครับซึ่งรับรองโดยสป6นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆแปลงเนี่ยก็มีมาตรฐาน GAP ทุกคนนะครับซึ่งการันตีของคุณภาพสินค้าของเราได้ครับ เรื่องของ GAP เนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขายอมรับนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องมาตรฐาน GAP ก็คือการทำสวนของเราเนี่ยให้สะอาดให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะฮะเพราะฉะนั้น GAP ก็เป็นใบการันตีใบหนึ่งที่สวนของเราเนี่ยแล้วก็ผลผลิตของเราเนี่ยมันจะมีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคฮะทั้งในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยครับเราเก็บข้อมูลอย่างละเอียดมากนะครับตั้งแต่ปริมาณผลผลิตราคาผลผลิตเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าปริมาณผลผลิตกับราคาของเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลมาตลอดอย่างปีแรกเนี่ยเราสามารถขายราคาผลผลิตของเราเนี่ยได้สูงกว่าราคากลางข้างนอกนะ 17% หลังจากนั้นปีที่2มาก็เพิ่มเป็น 25% แล้วก็หลังจากปีที่3ขึ้นไปเนี่ยราคาผลผลิตของเราเนี่ยสูงกว่าราคาข้างนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% มาในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะทราบตลอดนะว่าราคาของเราเนี่ยจะสูงกว่าข้างนอกเนี่ยอย่างถ้าเป็นข้างนอกจริงๆที่เขาไปซื้อขายกันโบกซื้อเนี่ยเราจะราคาสูงเขาไม่ต่ำกว่า10 บาทขึ้นไปต่อกิโลครับแน่นอนครับเป็นข้อดีมากๆเลยเพราะว่าราคาของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าข้างนอกเนี่ยโดยชัดเจนครับจริงๆลงที่จะมาเข้ามาประมูลเนี่ยเราให้ไปลงชื่อกับทางเกษตรจังหวัดนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าลงเนี่ยมีตัวตนจริงไหมนะครับหลังจากที่ลงเข้าไปลงทะเบียนกับเกษตรจังหวัดแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมประมูลกับทางกลุ่มของเราได้นะครับ มีคนมาดูงานที่นี่ผมก็พยายามพูดว่าการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะมีดียังไงนะครับซึ่งเขาก็เห็นแล้วว่าถ้าเรา ยังขายอยู่ที่เดิมไม่ได้มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนามากขึ้นแต่จะเห็นได้ว่าจากกลุ่มเนี้ยสร้างมาระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีเองถ้านับตั้งแต่ปี59แต่จากที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราสามารถมีโรงที่ใหญ่โตโรงที่เห็นอยู่เนี่ยเราก็มีใบ GMP ซึ่งสามารถที่จะรวบรวมผลผลิตและก็สามารถที่จะส่งออกเองได้เพราะฉะนั้นอนาคตต่อไปของเราเนี่ยเราก็จะสามารถเป็นกลุ่มเกษตรกรที่สามารถเอาผลผลิตของเราเองเนี่ยสามารถจะส่งออกไปได้ด้วยตัวเองนะครับแสดงถึงความก้าวหน้าของกลุ่มในการร่วมมือกันไม่ใช่แต่ของผมคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกผมทำได้ผมก็เชื่อมั่นว่าทุกๆคนเป็นชาวเกษตรกรเนี่ยถ้าหันมาร่วมมือกันเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่นี่เหมือนกันครับ ผมเนี่ยคิดเสมอว่าถ้าเราคิดแบบเดิมทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์แบบเดิมถ้าคิดแบบใหม่ทำแบบใหม่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ
ทีมงานของเราเนี่ยขยันลงพื้นที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆมาฝากกันแบบนี้ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ากระแสอินไซต์อะไรน่าสนใจ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าเลยค่ะ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของพวกเราชาวสปก.ที่ได้มาเยี่ยมชม และมาให้กำลังใจและมาดูผลสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะคุณลุงเที่ยงนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรในเขตพื้นที่ดินนะครับ และก็นำการส่งเสริมของสปก.ที่เราส่งเสริมนะครับ ทุกสิ่งด้านนะครับ แล้วก็นำมาประดิษฐ์ใช้ได้จริง จนปัจจุบันได้เห็นผลลัพธ์นะครับสวนทั้งสละ เลี้ยงปลาแล้วก็พริกไทยพันปะเหลียนนะครับอย่างที่เห็นก็เป็นความภาคภูมิใจของสปก.อีกพื้นที่หนึ่ง และภาคภูมิใจกับเกษตรกรโดยเฉพาะคุณลุงเที่ยงนะครับที่เป็นเกษตรกรตัวอย่าง ที่สามารถขยายผลให้แก่เกษตรกรในอำเภอวังวิเศษนะครับได้เป็นตัวอย่างนำไปขยายผลกันต่อไป ปัญหาที่ประสบพบเจอแปลงเกษตรกรรมทั่วไปก็เรื่องราคานะครับพืชผลเกษตรต่างๆ และก็ภัยแล้งนะครับ และก็ทุน นะครับแต่ทุนนี้สปก.ก็มีทางออกให้อยู่นะครับเรามีแหล่งทุนนะครับที่จะมาเสริมเติมเต็มนะครับให้แก่พี่น้องเกษตรกรในเขตผู้ดินของเรานะครับส่วนเรื่องภัยแล้งก็อย่างของคุณลุงแปลงนี้นะครับปีที่แล้วน้ำก็แห้งหมดนะครับผมนะครับก็ทำให้ต้นพริกไทยตายไปเยอะ วิธีแก้ก็คือคุณลุงก็ขุดสระน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สปกเองเราก็ขุดไว้นานแล้วครับ1ลูกนะครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์กันต่อไป ในเรื่องนอกจากสปกเรามีหน้าที่ออกเอกสารสิทธิสปก 4-1 แล้วก็แปลงเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ตามโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ ตามนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับสปกเราก็มีการส่งเสริมนะครับ ให้แก่เกษตรกรทั้งการมีโครงสร้างขั้นพื้นฐานนะครับ พื้นที่ใดขาดน้ำแล้วก็มีแหล่งน้ำนะครับ ยังขาดทางคมนาคมเพื่อขนส่ง พืชผลทางการเกษตร เราก็มีเส้นทางนะครับ ทางเราก็จะสามารถปรับปรุงหรือสร้างขึ้นใหม่ได้นะครับ และก็เงินทุนนะครับ เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรนะครับ จะได้มีทุนมาพัฒนาแปลงเกษตรกรรมและพืชผลนะครับ เพื่อมีศักยภาพที่สูงต่อไปครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของปักหมุดจุดเกษตรแล้วนะคะ อะไรที่น่าสนใจอะไรที่อยู่ในกระแสติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ชื่อช่วงว่ากระแสอินไซต์ค่ะ
เข้ามาเร็วครับพี่ฟองพี่โอม
อ้าวคุณเจ้าหน้าที่ปะโถ แล้วทำไมเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำกันอย่างนี้ล่ะ
ผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โหป้า พูดแบบนี้ว่าผมเป็นหมา
พี่โอม ป้าเขากำลังว่าพวกเราอยู่ครับ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดสลับกันแบบนี้พวกเราไม่ทันเตรียมร่มเลยค่ะ ก็เลยเปียกกันอย่างนี้แหละค่ะคุณป้า
แล้วปีนี้นะไม่ได้ตกหนักแค่บ้านเรานะเนี่ยตกหนักอย่างเงี้ยทั่วประเทศเลยป้าละกลัวกลัวว่าน้ำจะท่วมอีกแล้วยังไงเนี่ยมันจะท่วมไหมเนี่ยแบบเนี้ย
คุณป้าไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าทางกรมชลประทานของเราเนี่ยเตรียมรับมือทุกสถานการณ์ครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่ฝนตกหนักมากๆเนี่ยหรือว่าเข้าสู่ฤดูฝนกรมชลประทานของเราเนี่ยก็จะคอยประชุมเพื่อเตรียมแผนรับมือฤดูฝนค่ะ แล้วก็จะมีการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มของสถานการณ์น้ำแล้วก็จะมีการส่งไปยังสำนักงานชลประทานที่1ถึง17เอาง่ายๆก็คือส่งไปยังสำนักงานชลประทานทั่วประเทศค่ะ เพื่อเป็นการติดตามแล้วก็วิเคราะห์ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสถานการณ์น้ำเป็นยังไง ไปดูทั้งส่วนที่เป็นอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำรวมไปถึงแม่น้ำสายหลักต่างๆ เพื่อที่จะมีการเตรียมแผนการรับมือนั่นแหละค่ะคุณป้า
และที่สำคัญนะครับผมกรมชลประทานยังเน้นย้ำให้โครงการชลประทานทั่วประเทศเนี่ยติดตามและเฝ้าระวังสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวางแผนและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ควบคู่ไปกับการกักเก็บน้ำและปฏิบัติตามมาตรการ ในฤดูฝนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติอีกด้วยครับ
อ้าวแล้วไอ้มาตรการเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงอ่ะเล่าให้ป้าฟังหน่อย
ก็มาตรการฤดูฝนเนี่ยนะคะ เป็นมาตรการที่เราเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ อย่างปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีถึง 10 มาตรการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ เราจะมีการคาดการณ์ชี้เป้า รวมถึงแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดน้ำท่วม รวมถึงพื้นที่ที่เสี่ยงฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ 2 ก็คือเราจะมีการทบทวนปรับปรุงเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำค่ะ รวมไปถึงอาคารบังคับควบคุมน้ำอย่างมีบูรณาการทั้งในระบบลุ่มน้ำแล้วก็ระบบกลุ่มลุ่มน้ำด้วย 3 นะคะ เราก็จะมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ ค่ะ ในการที่จะคอยเกี่ยวกับเรื่องของระบายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารชลศาสตร์ ระบบระบายน้ำชลมาตรโทรมาตรต่างๆ รวมไปถึงบุคลากรที่จะเป็นประจำพื้นที่เสี่ยงของศูนย์อพยพ ทั้งหมดเนี่ยก็ให้เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำทุกรูปแบบค่ะ ส่วนข้อที่4เนี่ยนะคะ เราก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็คอยติดตาม พวกคันกั้นน้ำทำนบ แล้วก็พนังกั้นน้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พี่ฟองครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ 5. เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำอย่างเป็นระบบครับ 6. ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ตั้งศูนย์หน้าก่อนเกิดเหตุ เพื่อฟื้นฟูสภาพให้กลับมาสู่สภาพปกติครับ 7 นะครับ เร่งพัฒนาและกักเก็บน้ำในแหล่งน้ำทุกประเภท ช่วงปลายฤดูฝนครับ 8. สร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย ภาคประชาชนในการให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำครับ 9. สร้างการรับรู้ศูนย์บริการสถานการณ์น้ำและประชาสัมพันธ์ และข้อ 10 นะครับผมติดตามและประเมินผล ปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำครับ
เอ๊ะไอ้มาตรการเนี้ยมันจะมั่นใจได้ยังไงว่าน้ำจะไม่ท่วมเนี่ยเขาเอาไว้ลงสื่อโซเชียลแจ้งข่าวเฉยๆหรือเปล่า
คุณป้าคะพวกเราเนี่ยมีการลงพื้นที่ติดตามแล้วก็ประเมินผลรวมถึงมีการลงพื้นที่ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามพื้นที่ต่างๆ อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการสูบน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรค่ะ
อ๋อฝนหยุดตกแล้ว
งั้นถ้าคุณป้ากังวลเรื่องน้ำท่วมเนี่ยไปประตูระบายน้ำกับพวกเราไหมคะ
เอ้าไปทำไมอะ
พวกเรากำลังจะไปสำรวจประตูระบายน้ำในพื้นที่เพื่อพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฤดูฝนครับ
คุณป้าจะได้ไปเห็นการบริหารจัดการการระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำด้วย
เอ้าไปก็ได้เออก็ว่างอยู่ไปก็ไปอ่ะ
หยุดก่อน ก่อนจะไปขอสั่งกาแฟเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับการทำงานลงพื้นที่ก่อนได้ไหม
ไป สั่งก็สั่งไปเถอะไปละ
พี่สาวครับสั่งกาแฟหน่อยครับ
จ๋ากาแฟอะไรดีจ๊ะ
ผมอยากได้กาแฟที่กินแล้วไปเพิ่มพลังงานก่อนที่ผมจะออกไปทำงาน
งั้นเดี๋ยวพี่จัดกาแฟแบบพิเศษให้เลยแล้วกัน จะได้เพิ่มพลังงานให้น้องไปทำงานได้
ว่าแต่กาแฟพิเศษพิเศษของพี่เนี่ยใส่ลงไปบ้างครับ
ก็จะใส่กาแฟ ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปไงจ๊ะ
มันก็กาแฟปกติไม่ใช่เหรอครับ
มีอย่างหนึ่งที่พี่จะใส่ให้เธอ ใส่ถ่านไฟฉายให้ไงจ๊ะ เธอจะได้มีพลังงาน
อ่อนแรงยกเลิกทันไหมเนี่ยก็เอาก็ได้ครับ
นี่ไม่ขำหน่อยเหรอนิดนึง
เอาต้องขำเออขำก็ได้
จ้า อีกอย่างหนึ่งพี่จะใส่ใจแม่ค้าลงไปให้ด้วยแล้วกัน
จัดมาเลยครับผมจะได้มีพลังงานออกไปทำงานเพื่อประชาชน จัดมาเลยครับพี่5 แก้ว
6 แก้วไม่ได้เหรอ
ได้
เพื่อแม่ค้าด้วยแก้วหนึ่ง
จัดไปครับ
นี่ค่ะ นี่คือเครื่องสูบน้ำค่ะ ใช่ และนี่คือท่อระบายน้ำ
ทางเราได้สนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่เข้าไปกำจัดวัชพืชและสิ่งที่ขวางทางน้ำนะครับในพื้นที่รุ่มน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาคุณภาพน้ำและเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายน้ำและระบายน้ำตลอดจนถึงเรายังตรวจสอบความมั่นคงของอาคารชลประทานด้วยเพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพในการใช้งานครับและก็เรายังลดผลกระทบที่ประชาชนจะได้รับด้วยตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และยังไม่พอนะครับยังมีการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลสูบน้ำครับผมคอยติดตั้งครับผมแล้วก็คอยเร่งระบายน้ำในพื้นที่ครับผม พร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับผู้ต้องการความช่วยเหลือนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่กรมชลประทานหรือว่าโทรด่วนได้ที่กรมชลประทาน1460ได้เลยครับ
ดีดีดีแบบนี้มีประโยชน์นะแล้วมันก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้จริงๆด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณป้าพวกเครื่องจักรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็จะใช้ในการระบายน้ำในสถานการณ์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นกรณีน้ำท่วมที่คุณป้ากังวลนะคะหรือจะเป็นอย่างช่วงฤดูฝนที่มีน้ำเนี่ยปริมาณมากอาจจะมีการไหลไปอย่างพื้นที่ต่างๆเราก็จะใช้เครื่องสูบน้ำพวกนี้ในการเร่งระบายน้ำค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีไปกระทบบ้านเรือนที่แม่น้ำลำคลองเนี่ยมันเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาเราก็จะนำเครื่องสูบน้ำพวกนี้แหละค่ะไปเร่งระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาน้อยหรืออย่างบางกรณีที่เร่งด่วนเนี่ยนะคะเครื่องสูบน้ำพวกนี้ก็สามารถสูบน้ำจากพื้นที่ต่ำขึ้นสู่พื้นที่สูงได้เลยค่ะ
และเครื่องสูบน้ำนะครับผมยังสามารถสูบน้ำได้หลายรูปแบบและปลอดภัยมากเลยนะครับผม ใช่ครับ
เนี่ยค่ะท่อระบายน้ำค่ะ
ว้าย
อะไรคะ
ป้าลืมไปว่าป้ามีนัดเดท
ฮะ
เดท
ไม่ใช่หมายถึงว่านัดกับไอเดทผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป้าจะไปคุยธุระกับมันเรื่องพัฒนาวัดวันพรุ่งนี้จ้า
อ๋อ
แก่ขนาดนี้นึกว่ามีนัดเดท
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ ฮะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับป้า
อ๋อเออนั่นป้าไปก่อนนะเออไปแล้วไปแล้วขอบใจจ้าขอบใจนะขอบใจนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ป้านี่เขางานเยอะจริงๆเลยนะครับพี่ฟองกลับกันก่อนดีกว่าไหมผมหิวแล้วอะผมอยากไปหาอะไรกินนะครับ
อืม
ไปพี่โอมเฮ้ยพี่โอม เอาอีกแล้วนะเนี่ยพี่ฟองดูสิพี่โอมนี่ช่วยไม่ได้เลยจริงๆไปที่ไหนก็ไปติดหญิงคนอื่นเขา งั้นก็เรากลับกันสองคนกันดีกว่าครับพี่ฟอง เฮ้ย พี่ฟอง แล้วพี่ฟองหายไปไหนเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะกลับยังไงเนี่ย ไปกันหมด ฮัลโหลครับแม่ฝึกงานที่นี่เหรอครับสบายครับผมพี่ๆเขาไม่เคยปล่อยให้ผมลำบากหรอกครับดูแลดีไม่ต้องเป็นห่วงครับ ขอบคุณครับ กลับไงล่ะทีนี้
หลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมได้ติดตามไปหมดแล้วนะคะแหมเวลานี้ผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะปักหมุดจุดเกษตรอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์34 HD ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ